มาแล้ว จากว่าเป็นดวงแก้วแนวนิ่งคืออินแปง ขอถวายกราบไหว้วอนเจ้าให้ลำดู เป็นผู้เพียรดอกไม้บายสีแต่งงามลำหง ขอให้องค์นาคโตเปิดที่ทางให้งามแก่ เอาเรือกันว่าอยู่ตองโยตองใบตองปิวแหวงลูกมาขอกราบเจ้าถวายท่านเบิ่งแยงเตรียมหมากไม้คารวาบูชาเป็นใบสีข้าคนให้พอนำคุณคำ โอว่าบายสีผู้นี้มันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีประทุมมาก็กราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมจอมธรรมองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแดนทั่วทุกแคนไตตำบาดาลขอให้ประทานก่อนลูกหลานไทย อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบลานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมนำคำเอาคำจากองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนอยู่ย้อนอ่อนกายม้วนเทียบไทยกายเทียบแฟนกายลูกขอลำถวายให้ผู้ฟังถึงฟอ โอว่าบายสีผู้นี้มันทาพญานาคสัตตาผู้บารมีขอให้ปู่ศรียาศรีปทุมมาก็กราบวันทาบารมีทุกพระองค์ลงนอบน้อมถ่อมทำองค์พ่อขอให้ได้กราบไหว้ถึงไทยทั่วแนหัวผูกแขนใต้ตำบาดาลขอให้ประทานพรลูกหลานไทยอยู่ อนันตนาคราชองค์ใหญ่ขอวอนเทพไทยให้ช่วยดลบันดาลบารมีผู้กว้างใหญ่ไพศาลลูกขอกราบกรานหวังพึ่งบารมีอนันตนาคราชองค์ใหญ่ปกป้องโพยภัยให้ลูกหลานอยู่ดี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสี เมื่อนี้ลูกได้ทำบายสีขอพึ่งบารมีองค์ปู่ผู้ทรงธรรมฟังคำเอาคำจาองค์อ่อนถวายแล้วจังฟ้อนจังฟ้อนโหย้อนอ่อนกายมวนเจ็บไทยกายเจ็บแฟนกายลูกขอทำถวายให้ปู่ฟังพึ่งก่อน
ผลงานเพลงแรกจบลงไปนะครับล่ำถวายองค์ปู่องค์ย่าครับอ่าเป็นผลงานเพลงที่สองครับผมอ่าวัดปู่เขาหวยบ่ครับผม
ทุกหลายเด ทุกบ่มีเสื้อผ้า ทุกบ่มีหลังคาพอได้สนพอได้อยู่ ลูกมาขอวอนปู่ กับผู้เทียนและดอกไม้มาขอไหว้เบิ่งแน่ สาธุสาธุเด้อ หัวสิมาให้ผู้บอกแก่งแกงให้แจ้งแจ้งสลากกินแบ่งรัฐบาล อย่าให้ทุกข์ทรมานได้นั่งพิงนอเสาหัวได้นั่งพิง นอเสาหัว เมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานเมื่อนี้ลูกมาอธิษฐานขอพรขอวานให้สุขลานลูกแน่ที่นาที่บ้านก็ตามแต่เข้ามาอยู่แน่ลูกไม่เหลืออะไร เห็นใจลูกเถิดนาปูนาขอวานมันหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้คนอดตายลูกขออาศัยพึ่งบารมี มีนามีบ้านมีรถเขามายึดหมดเอาไปจำเป็นปีเศรษฐกิจทั้งโควิดก็มีโรคร้ายราวีให้พ่อดลบันดาล ขอวอนท่านเทวดาทุกเราขอวอนท่านเทวดาทุกเราลูกมาขอเบิ่งเจ้าให้นำบุญรักษาให้ลืมฟ้าคนกะโลดอดตายลูกที่รับถวายให้ปู่หวยเท่านี้อัญเชิญเทพเทวารวมมิตร อัญเชิญเทพเทวารวมมิตรให้สิงสถิตอย่าให้ลูกอดตายที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่เหลืออยู่มีแต่ลมหายใจที่อยู่อาศัยไม่มีสู้หัวขอวอนท่านเทวาทุกเราขอวอนท่านเทวาทุกเราลูกมาขอเบิ่งเจ้ามาวอนไหวลูกแน่ เหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใครจะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีคอยได้หาย ถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครองจุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกคงไม่อยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตายขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ที่ศักดิ์สิทธิ์จงโหดที่พาสร้างมนต์การนี้สร้างวัดอันไหนเสริมทรงบารมีสร้างวัดอันไหนเสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้องต่อพระองค์ลงน้อง เหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะเหี่ยวแห้งใกล้จะตายแล้วนะพ่อปู่เจ้าข้าช่วยลูกหลานอีกทีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีจะไม่กลับถ้าไม่ได้ตัวดีขอพึ่งบารมีคอยได้หายป่วยถ้าได้ลูกจะสร้างกุศลให้พ้นความจนขอสบายอย่างดีต่อไปลูกจะสร้างความดีขอบารมีปู่ช่วยคุ้มครอง จุดธูปจุดเทียนถวายต่อลมหายใจให้ลูกหลานอีกทีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีถ้าไม่ช่วยลูกขโมยอยู่ดีขอบารมีลูกจะไม่อดตาย ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่ขอวอนให้บารมีเจ้าปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดสิพาสร้างน้องอันสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีสร้างวัดอันให้เสริมทรงบารมีลูกขอทำความดีต่อพระองค์ลงน้องต่อพระองค์ลงน้อง
โอ้ยมาสอนทานแล้วเนี่ย ครับอ่ากับ
โอ้เดี๋ยวคุณผ่อนงามๆเนาะ โอ้ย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  ครับบัด กลับไปประมาณเนาะครับเนาะกลับกันล่ำก่อนเลยก่อนผลงานเพลง
โอ้ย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 
ครับเป็นงานบุญผ้าป่าเนาะครับอ่างานบุญผ้าป่าครับสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรนะครับเด้อ โอ้ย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  โอ้ โอ้โอ้ซอยกันนะครับเด้อ ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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  โอ้
สวัสดีค่ะ ค่ะ โอ้ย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 
โอ้ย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 
โอ้ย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  โอ้ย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 
โอ้ รอบสุดท้ายวะครับรอบสุดท้ายวะ
อีกอีกรอบนึงค่ะอีกรอบนึงนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ครับก็เป็นไปเพ่งก้อนปูเขาหวยจบพอดีเนาะครับกับไฟดับพอดีครับ
สองค่ะสองค่ะ
โอ้ยอีกรอบนึงครับอีกรอบนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยกินหอดลงท่านแล้วเดี๋ยวเห็นน้ำบาด โอ้ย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  เอาอีกเครื่องรอบครับอีกเครื่องรอบ
ค่ะ ขวัญหรือยัง โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
อีกครึ่งรอบ
เตรียมถุงไว้เตรียมถุงไว้
มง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 
โอ้ ยโอ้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 ย
มาหัวพี่สัง มาแม่ เสียงว่าสม
โอ้ ยโอ้ย โอ้ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
เอารอบสุดท้ายแม่เยี่ยม ค่ะก็เป็นบรรยากาศอยู่วัดสาสนุบนวรารามเนาะค่ะ
โอ้ยคิดพ่อถังไอศครีมเนี่ย ไอศครีมมาเบิดกันมาเบิดจะหนีแล้วมือนี้เด้อ เอาเตรียมตัวนะครับเด้อเตรียมตัว เจ๊เหียนกำลังไปถอดเกือบ ครับกันแล้วงานบุญป้าป้าแล้วเจ๊เหียนหาไปดำหน้าซอยเลยเด้อ กระตาหนึ่งนะเหมยนักน้อยเอาพ่อบ้านเลยครับอ่าครับอ่าเตรียมเด้อครับเด้อครับอ่าผู้ใดได้ป่วยท่านเดี๋ยวส่งส่งมันมันเจ๊กระตาเตรียมตัว เอา
วันมาทางพี่นะ บ่ได้น้ำหมูแหม่
ครับอ่าวานป่วยท่านนะครับป่วยท่านกับ เอฟ ซี แล้วครับอ่าที่เพิ่นครับอ่าฝากมาเนาะครับอ่า ครับ โอ้เดี๋ยวพุทธถุงแล้วหอบแล้วครับบาทนี่ ครับโอ้ โอ้ยรูปดาวนี่ยิ้มดาวดอกนี่โอ้ครับเรียนมาหาแล้ว ครับครับสวยท่านนะครับโอ้ครับ โอ้ยยัดหลังอีบาดเอา
ไปไปไป
โอ้ น้องพอดกับน้องเบสสนุกเอาครับน้อง ครับครับ ครับโอ
ยังไงวันนี้ก็ดูดี
้ครับ ครับบรรยากาศครับผม ครับสาธุสาธุไปน้ำกันเนาะครับอ่าครับขึ้นไปรุ่นยอดผาป่าน้ำกันนะครับเด้อว่าผาป่าวัดสาสนุบนวรารามครับมื้อนี้ครับ จะได้ยอดอ่าเท่าใดเนาะครับอ่ายอดเท่าใดครับอ่า ครับจะเป็นยอดที่สวยงามบ่ครับก็ไปรุ่นน้ำกันว่ายอดผาป่าครับวัดสาสนุบนวรารามครับมื้อนี้ครับเป็นบุญผาป่าสร้างองค์พญานาคเก้าเศียรนะครับอ่าครับผมจะได้ยอดเท่าใดครับครับติดตามไปน้ำกันครับอ่าครับ เอฟ ซี ก็ขึ้นไปอ่าบนวัดน้ำกันนะครับเด้อครับไปฟังพระไอ้ฟังพระอาจารย์เพิ่นครับสวดมนต์ครับถวายต้นผาป่าเนาะครับเนาะถวายต้นผาป่าครับอ่าครับ เอฟ ซี ที่มาร่วมบุญมื้อนี้ครับก็ให้ ผู้โชคมันมันนะครับนำกันวัตถุผู้คนโอ้ก็หลายผู้หลายคนครับที่เดินทางมาเนาะครับเนาะครับแม่ยายเพิ่นพุ่นน่ะโอ้จักปีแล้วแม่ยายนี่ แปดสิบสองโอ้ครับแม่ยายแปดสิบสองปียังมาได้ป่วยท่านถุงบักใหญ่ครับอ่าแม่ยายได้ถุงบักใหญ่เด้ครับสาธุสาธุได้แม่ยายเด้อครับ
เก็บหมดไม่ทันแต่ลูกหลานให้
ครับอ่าครับไป อ่าถึงพิธีถวายต้นผ้าป่าน้ำกันนะครับ
เอาอันนั้นให้หลาน
ครับขึ้นไปน้ำกันนะครับเด้อครับขึ้นไปข้างบนน้ำกันครับ อ่อนนะครับเนาะ
พัดไฟพัดมัน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับที่เดินทางมาโอ้ไอทิศหอยสังกับมาแล้วคุณผาขมามัดเอวเสียได้ไล่ โอ้มาหลายผู้หลายคนครับอ่ะ ครับไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหำคุณแม่ประไพนะครับเดินทางมาจากท่านจังหวัดขอนแก่นครับกับ เอฟ ซี หลายผู้หลายคนบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งครับอำเภอเพ็ญนะครับทั้งบ้านถาดบางไฟไงครับบางไฟลานก็เดินทางเดินทางมาเมื่อนี้ครับแล้วก็ลงท่านครับก็หลายนะครับลงท่านบ่ว่าจะเป็นทาง เอฟ ซี ทั้งพ่อกบแล้วก็ทั้งคุณแม่เตียง แล้วก็ทั้งคุณสัตว์สัตว์ไส้ถวายน้ำครับเพชรลงท่านน้ำน้ำกาแฟติดแตงโม
ค่ะกาแฟเต้าหู้หลายสิ่งหลายอย่างความขนมข้าวต้มค่ะ
ครับหลายสิ่งหลายอย่างครับไอติมเมื่อเบิดจะเมื่อแล้วมื้อนี้น้ำปลาครับน้ำปลาจากกระลังครับมามื้อนี้ครับอ่า เอฟ ซี ของคุณพ่อกบเนาะครับเนาะครับแล้วก็มาจากอ่าอ่าบ้านแม่ครู่เฮาหรือวังปูตาเฮาก็มีครับน้ำยาล้างจานแล้วก็พวกอ่าน้ำมันพืชจังซี่นะครับแล้วก็สั้นไล่อ่าแล้วก็เป็นผ้าผ้านมเนาะครับมาหนึ่งกระลังครับก็หลายพอสมควรนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ ครับขึ้นไปเบื้องยอด ถวายต้นผ้าป่าน้ำกันครับผม
ค่ะ <laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่อำค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นโรงทานเนาะค่ะโรงทานน้ำเนาะค่ะ ที่มอบหมายให้แตงโมค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้คุณแม่อำเนาะค่ะ ค่ะ เป็นผู้หามาเนาะค่ะ ค่ะ เป็นผู้ ค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างค่ะ
ค่ะขออันนึงนะคะเด้อไม่สิกลับคนเด้อพี่แตงโมเอ้ยขอบคุณหลายๆอืมยังก็
จ้าจ้าจ้าค่ะ เอาไอติมบ่เอาได้ละไปเอาอีกบ่
ทำพร้อมกันเลยเด้อ
เอาไป เอาฟังแล้วไหวมารับศีลเด้อ ครับ อิมินา สักกาเรนะ
ยุโก ภวะ ภิวาทนาสิริสนิจาวุธาปจาย โน จัตตารโอธรรม วาท ติอายุวันโนสุขังภาลังอายุโนภรโนทิโร วันนาโนปฏิภาณโน สุ ขัสนาจะเมธาเว สุขังสุอธิคาสติ อายุนัตวาพรังวันนาสุขันจะ ปฏิภาณโน ทิ ขายุยาสวะโหติยาทายาทุปปาสติ ติ มินาปุญญกรรมเมนาอุปัสสายะคุณุตรา อาจาริโยปการาชา มาตาปิตาจยาตกา เพียยามามังสุริโยจันทิมาราชาคุณวันทานาราปิจาพระมมาราชอินนาจาปุโรกาปาราชเทวตา ยาโมมิตา มัสสะจามาสัตตา ปิจาสัพเวสัตตาสุขิโหนตุปุญญาณิปปตานิเมสุขังจาติวิทังเทนตุขีปังปาเปตโหมตังอิ มินาบุญญกรรมเมนาอิมินาอุทิเสนาจา ขีปังหังสุรเพเกวาตานุปาดานาเสทนาเยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานะโตมะมังนาสันตุสัพพทาเยวายาทาภเวภเวอุสุปิตังสติปัญญาสันเลโควิริยังมินามาราราพันตุโนกาสาอาตุจาวิริเยสุเมพุทธาธิปาวารโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจา นาโทตโรมะมังเทสุตมานุภาเวนะมาโรกาสังลาพันตุมาดาสะ นุภาเวนะมาโรกาสัง ลาพันตุมา ยัญจะโคดาคินาดินาสังฆมิสุปฏิทิตา ทิคารตังหิตายาสาธานาโสปะกัปปเตโส ยาติธัมโมจะอยังนิดาสิโต เปตานาปุชาจักตาอุราลาบารัญจะภิกขุนามานุปาดินัง ปุญญังปัสสุทังอนัปปคันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเว สัพพสังฆานุภาเว นังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตนังรัตนานังอานุภาเว นะจตุราเส สธัมมาคันธานุภาเวนะปิตกะตยานุภาเวนะชินะสาวกานุภาเว นะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตดุนนิมิตาสัพเพเต ภลาวินาสันตุอายุวันทโกธนวันทโกสิริวัฒโกยสวัฒโกภรวัฒโกวันวัฒโกสุขวัฒ โห ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลาโสกาสาตุจุปัตตวาเนกาอันตรายาวิวินาวตาสัพพบุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังค
ถวายนะครับถวายต้นผ้าป่า
ลัง ขันตุสัพพเทวตาสัพพธัม
ครับเสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่า ครับล่ำก็ได้สองเพลง
มา นุภาเว
เพราะว่าไม่พม่านะครับเนาะ
นะสดาโส
ไม่พม่ากับล่ำได้สองเพลง
ทิภ
ครับสำหรับยอดผ้าป่าครับของวันที่สิบสอง
วัน ภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพ
มิถุนายนพศสองพันห้าร้อย หกสิบเอ็ดครับยอดผ้าป่าวัดสาสนุบลนะครับสร้าง
พ เทว ตา สัพพสังฆา
ครับ ผ้าป่าสร้าง ครับพระ
นุ
องค์พญานาคครับเก้าเศียรนะครับเนาะครับได้ยอดผ้าป่า
ภา เว นะส ดา
ครับ
โสท
สิองศูนย์
ภ วันตุเต
สองศูนย์นะครับห้า
มหาการุณิโกนา
หก เก้านะครับสองศูนย์ห้าหกเก้านะครับเด้อครับยอดผ้าป่าวัดสาสนุบลวาราราม
โถ หิตา ยาสะ ปานินังปุเรต
ครับสอง
วาปารมีสาปาปัต
ศูนย์ ห้าหกเก้าครับอ่าครับสาธุสาธุไปน้ำกัน
โต
ครับสำหรับคลิปนี้
สัมโพธิมุตต
ขอจบคลิปลงนี้ที่
มังเอ
ทุกท่าน
เต
ผู้ทรงนั้นสวัสดีครับ
นะสัจวะเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพ